สวัสดีครับแฟนคลับคนมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงนะครับ ตามหลักของตำราพรหมชาติของไทยโบราณนะครับ จะขออนุญาตพยากรณ์ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับท่านที่ตกฉัตรเงินนะครับ ท่านที่ตกฉัตรเงินนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ เพศชายได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบสี่ ปี ยี่สิบหก ปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบ ปี และ หกสิบสอง ปี ส่วนเพศหญิงครับ ได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี และ หกสิบ ปี แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะครับสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ โดยเฉพาะท่านไหนนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ทางช่องนะครับ อยากจะเกื้อหนุน อยากจะช่วยเหลือช่องนะครับ มีบางคนทักมาขอจะโอนตังมาสนับสนุนผมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องโอนหรือว่าส่งสิ่งของอะไรมาสนับสนุนผมนะครับ ท่านแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ แค่นี้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณท่านอย่างสูงแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านอยากช่วยเหลือจริงๆนะครับ เป็นการซื้อของดีกว่านะครับ ที่ผมปักตะกร้าไว้ ผมขอบอกนะครับ การที่คุณจะซื้อเนี่ย อย่าซื้อเพราะช่วยนะครับ ให้ดูว่าของสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของที่คุณอยากจะซื้ออยากจะใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าอยากจะซื้ออยากจะใช้จริงๆนะครับ ก็ค่อยอุดหนุนผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอทำนายดวงนะครับ ตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณนะครับ ท่านที่ตกฉัตรเงินนะครับ ก็ได้แก่ท่านที่อายุครบนะครับ อายุบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ภาพรวมของดวงชะตานะครับ ปีนี้เจ้าชะตาท่านที่ตกฉัตรเงินนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นปีที่ดีนะครับ ท่านจะมีลาภผล มีความสุขให้พอใช้นะครับ มีพอเงิน มีเงินมีทองพอใช้จ่ายนะครับ และดำเนินชีวิตได้อย่างไม่เดือดร้อนใครนะครับ ครอบครัวก็ถือว่าครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ มักจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใดนะครับ ไปที่ไหนไปอะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะครับ ลาภผลที่ได้มานะครับ ก็ ก็มีนะครับ อาจไม่มากนักนะครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับการสร้างความมั่นคง สร้างความมั่งคั่งในชีวิตของท่านได้นะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ก็ควรจัดการในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาการขัดสนระหว่างทางนะครับ มันอาจเกิดขึ้นได้อยู่แล้วถ้าคุณจ่ายเกินตัวนะครับระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็กนะครับ เดี๋ยวผมขอลงดีเทลนะครับ แบบละเอียดนะครับ แต่แต่ละประเด็นนะครับ ดวงด้านการเงินโชคลาภนะครับ ปีนี้นะครับ ผมขอทำนายว่าการเงินคุณเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีลาภผลเงินทองเข้ามาให้พอใช้จ่ายพอประมาณนะครับ ไม่ว่าจะมาจากการทำงานนะครับ หรือมาจากโชคแบบไม่คาดคิดก็มีเข้ามานะครับ สิ่งที่คุณควรต้องทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ หรือว่าเข้ามาเจอผมวันนี้นะครับ ฟังอยู่ก็เริ่มทำได้เลยนะครับ หนึ่งคืออยากให้วางแผนเกี่ยวกับการเงินนะครับ วางแผนระยะยาวนะครับ ไม่วางแผนระยะสั้นนะครับ จะช่วยให้คุณนะครับ สามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับ ใช้จ่ายอย่างประหยัดและหลีกเลี่ยงนะครับ การใช้เงินไปกับสิ่งของที่มันไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับ สิ่งที่ควรระวังเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการใช้เงินเกินตัวนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาขัดสนได้ โดยเฉพาะในช่วงของท้ายๆปี อันนี้ต้องต้องระวังท้ายๆปี หกแปด นะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ สุขภาพของท่านที่ตกในปีนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่ควรใส่ใจหรือว่าสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับ มันอาจเกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวของคุณได้นะครับ เช่นเด็กที่มีโอกาสเจ็บป่วยแบบบ่อยนะครับ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ที่อาจจะมีปัญหาโรคเรื้อรังได้นี่ก็ฝากดูแลท่านให้ดีๆนิดนึงนะครับ สิ่งที่จะทำให้ดีๆขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ชวนครอบครัวนะครับ ไม่ว่าตัวท่านเองหรือว่าครอบครัวท่านเนี่ยก็ลองพากันออกกำลังกายนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนสำคัญมากๆนะครับ ถ้าวันไหนเรานอนน้อยเนี่ยนะครับ เรานอนไม่ไม่ได้ไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ การเจ็บป่วยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ถ้าคุณหมั่นออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ คุณจะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับการเดินทางนะครับ ในปีนี้ถือว่าราบรื่นนะครับ ปลอดภัยดีนะครับ แต่คุณก็ควรอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก็จะดีมากๆนะครับ เวลาเดินทางไปไหนก็ตรวจสอบตรวจตรวจความพร้อมนะครับ ของรถของพาหนะที่ท่านจะเดินทางนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินทางในในในช่วงที่มีเขาเรียกว่าช่วงที่มีความเสี่ยงแล้วกันนะครับ เช่นฝนตกหนักนะครับ หรืออันนี้สำคัญเลยเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนะครับ เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยพยายามขับรถหรือว่าเดินทางในตอนกลางวันก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับ ดวงด้านการงานและก็อาชีพหรือว่าการทำงานนั่นแหละนะครับ การงานปีนี้นะครับก็ถือว่ามั่นคงนะครับ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันใหญ่โตหรือว่าที่มันเหลือบ่ากว่าแรงที่คุณจะรับได้เนาะนะครับ คุณมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างพอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ การค้าขายเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์แบบเขาเรียกว่าอะไรปานกลางแล้วกันนะครับ ทรงตัวนะครับ อาจจะไม่ได้มีกำไรสูงมากนักนะครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ สิ่งที่จะให้คุณระวังก็คงอยากให้ระวังคนรอบข้างนะครับ ที่อาจมีความอิจฉาและริษยาอิจฉาตาร้อนนะครับ หรือพยายามยุแหย่ให้ให้คุณและครอบครัวคุณเนี่ยเกิดปัญหานะครับ สิ่งที่อยากแนะนำคือคุณควรตั้งเป้าหมายการทำงานเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป้าหมายชัดเจนแล้วคุณลงมือทำอย่างเต็มที่จะช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในงานได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนความรักนะครับ ดวงในเรื่องของความรักหรือว่าการความเป็นอยู่ของครอบครัวเนี่ยนะครับ ชีวิตครอบครัวในปีนี้เนี่ย ในมุมมองผมก็ถือว่ามีความราบรื่นนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ครอบครัวอบอุ่นนะ ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ความสัมพันธ์กับคู่รักหรือคู่ครองเนี่ยนะครับ ก็มักเป็นไปด้วยความรักใคร่และเข้าใจกันอย่างดีนะครับ แม้จะมีปัญหามันเป็นธรรมดานะครับ ลิ้นกับฟันอ่ะอยู่ใกล้กันก็อาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะครับ จากความไม่ลงรอยนะครับ แต่ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับคนโสดนะครับ ก็มีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ในในปีนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนะครับ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงาน เขาเรียกว่าอาจจะเจอคู่ที่แบบในนี้ที่ทำงานนี่แหละนะครับ หรือว่าเดินทางไปสัมมนาไปอะไรเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสเจอนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่นะครับ ก็ ก็ควรเขาเรียกว่าควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับ ดูแลกันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ของคุณน่ะให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการทำบุญและปฏิบัติธรรมนะครับ สิ่งที่เราเนี่ยนะครับจะทำบุญหรือปฏิบัติธรรมแล้วมันได้จริงๆอ่ะนะครับ มันก็ควรเป็นการ ทำในที่ที่ เขาเรียกว่าทำในที่ที่คุณทำแล้วมันสบายใจอ่ะนะครับทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นบริจาคสิ่งของปล่อยปลานะครับ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้น ผมย้ำนะนะครับทำในที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณสบายใจนะครับ แต่ถ้ารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแบบเฮ้ยทำแล้วมันเป็นทุกข์อ่ะ ห้ามทำนะครับ เช่นจุดไหนเนี่ยทำไปแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ดีอ่ะ คุณทำไปเหอะไม่ได้อะไรหรอกนะครับ เสริม เสริม เขาเรียกว่าเสริมให้มัน ให้มันไปได้เร็วอะนะครับ วิธีการนี้ก็ถือว่าดีนะนะครับ บางทีบางบางท่านเนี่ยก็ไม่ไม่ได้สะดวกใจจะเข้าวงเข้าวัดอะไรก็ก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับ แต่แต่ผมก็คือ อยากให้มองที่ที่ตัวท่านเองนั่นแหละนะครับ ถ้าจุดไหนที่ท่านเลื่อมใสเลื่อมศรัทธาท่านทำไปเหอะนะครับ ไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่ต้องไปเดินตามใครนะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากเดินทางไปไหนท่านทำด้วยตนเองได้ไหมได้ดีด้วยนะครับ บางคนทำด้วยตนเองดีด้วย เช่นอาจจะฝึกในเรื่องของสวดมนต์ที่อยู่ที่บ้านนะครับ นั่งสมาธินะครับ หรือบางคนแบบสะดวกใจมีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็สามารถเข้าวัดนะครับ ไปไปทำได้นะครับ ไปฝึกปฏิบัติได้เพื่อเสริมความสงบ ความสงบสุขในทางจิตใจแล้วกันนะครับ การช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อันนี้ผมผมก็ถือว่ามันได้เยอะนะนะครับ ผมเคยแบบ คือทำโดยบังเอิญนะครับ แล้วมันรู้สึกว่าเออมันรู้สึกมันอิ่มเอมใจอะนะครับ เช่นนะครับ แค่แสดงน้ำใจนะครับ ต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ หรือช่วยเหลือคนอื่นในยามยากนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ บางทีแค่ไป แค่ไปให้คำปรึกษานะครับ กับคนที่เขากำลังเครียดอยู่ กับคนที่เขาเป็นทุกข์อยู่นะครับ อันนี้มันก็มันก็ถือว่าเป็นการช่วยดับทุกข์ของคนอื่นนะครับ เราก็อาจจะได้บุญด้วยนะนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ความเจอเมตตากรุณามุทิตานะครับ ความโชคดีก็เข้ามา โดยภาพรวมผมขออนุญาตสรุปเลยละกันนะครับ ท่านที่ตกฉัตรเงินเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คุณจะได้รับความสุขกายสบายใจนะครับ คุณจะพบเจอกับความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต โดยมีลาภผลเนี่ยพอประมาณนะครับ ให้พอมีกินพอใช้นะครับ หากสามารถจัดการทางการเงินนะครับ และความสัมพันธ์ในชีวิตได้ดีเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดี เป็นปีที่เปี่ยมไปด้วยความสุขสมหวังและราบรื่นในหลายๆด้านเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ระวังนะครับ หนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับ สองก็จะต้องระมัดระวังในการเดินทางนะครับ แม้ผมจะบอกว่าดวงการเดินทางท่านไม่ได้มีอะไร แต่การเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ สาม ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ก็อยู่ที่คุณจะจะ จัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์นั่นเองนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คงต้องจัดการทางการเงินนั่นแหละครับ ให้รอบคอบ แล้วก็เตรียมแผนสำรองเกี่ยวกับการเงินไว้ก็จะดีมากๆนะครับ อ่า แล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวอย่างสม่ำเสมอนะครับ สุขภาพสำคัญมากๆนะครับ ทำบุญทำทานบ้างนะครับ แล้วก็แสดงน้ำใจต่อผู้อื่นเหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ เพื่อเสริมดวงชะตาของของคุณและก็ครอบครัวนะครับ แน่นอนนะครับ ผมก็เชื่อหรือว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแฟนคลับผมเนี่ยหรือว่าคนที่มาดูคลิปผมเนี่ยผมเชื่อว่าท่านเป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดีนะครับ เชื่อเลยว่าท่านที่ตกฉัตรเงินเนี่ยท่านจะมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ท่านไหนที่ฟังผมแล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกล้า ผมเชื่อเลยว่าอีกไม่นานจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านนะครับ ท่านจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ก็ขอให้สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วกันนะครับ ทั้งคุณและครอบครัว สุขสมหวังนะครับ มีเงินร้อยล้านพันล้านภายใน สามวัน เจ็ดวัน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม